สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel แหนมเนืองเมืองบึงกาฬนะครับผม วันนี้ผมพาเข้ามาในสวนทุเรียนแปลงเล็กนะครับ ใครที่ปลูกทุเรียนอยู่อายุราวๆสองเดือนสามเดือนนะครับ ก็น่าจะพร้อมกับ สวนของผมสวนนี้นะครับ เป็นแปลงเล็กนะครับ สองถึงสามเดือนปลูกไว้ก็ หลายร้อยต้นอยู่นะครับผมเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง เดี๋ยวผมจะมา เป็นแนวทางให้นะครับผมเรื่องเทคนิคในการดูแลทุเรียนเล็กที่สวนผมเนี่ย ทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้องไปด้านหน้านะครับ แปลงนี้เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับผม เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองเนาะอายุได้ สองถึงสามเดือนนะครับ ส่วนต้นด้านข้างนี้จะเป็นทุเรียนป่านะครับเป็นทุเรียนป่านี่คือทุเรียนป่าจริงๆเลยนะครับสังเกตดูเมล็ด เนี่ยอัตราในการเจริญเติบโตของเขาก็ ถือว่าดีนะครับความสูงความอะไรเนี่ยก็ ไล่เลี่ยกันกับทุเรียนต้นพันธุ์นะครับแต่ขนาดของต้นจะเล็กกว่า และแข็งกว่านะครับ ตอนนี้มีการใส่ปุ๋ยไปแล้วสองรอบนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วสองรอบใครที่ มีปัญหาเรื่องการใส่ปุ๋ยอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะว่า มีเทคนิคในการใส่ปุ๋ยยังไงดูยังไงดูใบแบบไหนถึงควรจะใส่ปุ๋ยนะครับ <coughs> ตอนนี้ใส่สองรอบนะครับรอบแรกนะรอบแรกที่ผมใส่ปุ๋ยไปเป็นสูตรหกสามสามนะครับอินทรีย์เคมี นะครับ อินทรีย์เคมีใส่ตอนที่หลังปลูกแล้วยอดเขาเนี่ย มีการแทงยอดออกมานะครับผมก็เริ่มใส่ได้เลย สมมุติว่าเราปลูกไว้ประมาณสักหนึ่งร้อยต้นแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยต้น มันเริ่มแทงยอดแล้ว ประมาณสักยี่สิบสามสิบต้นเนี่ย ก็เริ่มใส่ได้เลยนะครับใส่ทั้งสวนนั่นแหละครับใส่ทั้งแปลงเลย นะครับใส่ปุ๋ยอ่าหกสามสามอินทรีย์เคมีนะครับที่ผมใส่รอบแรก ปริมาณในการใส่ก็ประมาณ อ่า ประมาณหนึ่งอุ้งมือเรานะครับหนึ่งอุ้งมือเรา ใส่ก็โรยนะครับโรยบริเวณรอยต่อที่เราปลูกอ่ะมันจะมีดินเดิมนะครับดินเดิมของถุงดินถุงมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่ประมาณเนี้ย ประมาณหนึ่งคืบนะครับหนึ่งคืบมือเรานี่แหละ แล้วก็ใส่โรยให้รอบนะครับไม่ต้องไม่ต้องใส่ให้มันเป็นกระจุกนะครับ ใส่ให้มันกระจายออกมาด้านนอกเลยไม่ต้องกลัวมันจะไม่ได้กินนะครับ มันได้กินอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวเลย เอาเราใส่ไปแล้วเม็ดปุ๋ยเราอาจจะกระเด็นไป ห่างหน่อยไม่ต้องสนใจ นะครับไม่ต้องซีเรียส ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลย ทีเนี้ย พอเราใส่ไปแล้วนะครับการจะเก็บใบให้อยู่เนี่ย ต้องมีการ ฉีดยาป้องกันพวก โรคและแมลงให้เขานะครับ โรคและแมลงให้เขาอาจจะเป็น สมมุติเป็นแมลงนะเป็นแมลงเป็น เป็นพวกเพลี้ยอย่างเงี้ยนะครับก็ฉีดยาให้เขาใน ลักษณะยอดเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เป็นใบดาบที่ยังไม่กลางแบบนี้นะครับกลางแบบนี้ถือว่าช้าไปนะครับ เอาเป็นใบดาบที่ยังไม่กลาง นะครับนี่ประมาณแบบนี้ ส่วนตัวยาที่ใช้กำจัดเพลี้ยนะครับ เพราะว่าในช่วงใบอ่อนเนี่ยมันจะมีเพลี้ยกับแมลงนะครับเข้าทำลายส่วนเชื้อราเนี่ย จะยังไม่มีในระยะนี้นะครับ แล้วก็ประหยัดเรื่องเชื้อราไป นะครับ ก็จะเป็นพวก อา อะบาแมกตินก็ได้นะครับกันเพลี้ยไฟ แล้วก็ไซเพอร์เมทรินนะครับ แล้วก็ พวกไทอะมีท็อกแซม แล้วก็ตัวยาอีกอื่นๆอีกหลายตัวนะครับ ลองเดินเข้าไปที่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ไปหาดู ฉลากข้างขวดที่เขาเขียนไว้กำจัดเพลี้ยไฟ นะกำจัดเพลี้ยจักจั่น เขาจะกำกับไว้ว่า กำจัดเพลี้ยไฟในนู่นในนาข้าวในข้าวโพดในอะไรไม่ต้องสนใจนะครับ ซื้อมาเลยนะมันใช้ด้วยร่วมกันได้นะครับ มาฉีดคุมในตอนที่เป็นใบดาบแบบนี้นะครับใบดาบที่ยังไม่กลาง นะ คุมไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะครับปล่อยเลย นะครับปล่อยเลยให้เขาเนี่ย ใบเนี่ยมีการ เขาเรียกว่าอะไร มีการ คือใบเนี่ยเริ่มขี้กลางออกแล้วนะครับ เริ่มขี้กลางออกเป็นใบเพสลาด ก็คือใบมันจะสีตองๆแบบนี้ เป็นใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนนี่แหละแต่มัน มันกลางเต็มที่แล้วแต่ว่ามันยังไม่แก่ตัว นะ ตอนนั้นอ่ะเราเสริมปุ๋ยอินทรีย์เลยนะครับปุ๋ยอินทรีย์เป็นพวก ขี้ไก่ก็ได้นะครับซึ่งผมเคยทำคลิปให้แล้วในส่วนนี้ผมใส่ขี้ไก่แกลบนะครับ ใส่ก็ประมาณตรงนี้นะครับห่างๆตรงเนี้ย นะครับยอดปลายพุ่มถึงไหนนะครับ แล้วก็ใส่ถึงนี่เลยขี้ไก่แกลบใส่ออกมาด้านนอกนะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณสักหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยเราก็ประมาณสักครึ่งกิโลได้ นะครับ หรือจะเป็นขี้ไก่อัดเม็ดก็ได้ขี้ไก่ล้วนก็ได้ ส่วนขี้วัวขี้ควายใน ทุเรียนเล็กอนุบาลอย่างนี้นะครับ ผมอยากให้เว้นไว้ก่อน นะครับใส่เป็นพวก ขี้ไก่แกลบ นะครับ เพื่อที่จะกักเก็บความชื้นไว้นะครับ แกลบเนี่ยบางทีมันอาจจะ ปกคลุมหน้าดินเนาะทำให้ดินมีความชื้น ถ้าถามถึงเทคนิคในการดูแลทุเรียนเล็กที่สวนผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกหมดเปลือกเลยนะครับเอาไปปรับใช้เอา เสร็จแล้วพอเรา ใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยอินทรีย์เสร็จเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์เสร็จเสร็จแล้วเนี่ยใบมันจะอยู่ในลักษณะเพสลัดใช่ไหม เราก็ฉีดยากันแมลงแล้วก็เชื้อรา นะกันแมลงแล้วก็เชื้อรา นี่ ครับคือการเก็บใบนะครับ เชื้อราก็จะเป็น พวก ไซมอกซานินบวกเมนโคเซปนะครับที่ผมใช้อยู่เนาะ แล้วก็มีอีก สองสาม ตัวนะครับ เหมือนกันเลยนะครับเรื่องของเชื้อรา ก็เป็นราพวกราจุดสีน้ำตาลพวกนี้นะครับที่เขาเขียนกำกับไว้ที่ข้างๆขวดเนาะ แล้วก็ไปหาเลือกเลือกเลือกซื้อมาใช้ดูนะครับ พอเราฉีดยายาแมลงยาลาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ปล่อยเลยนะครับให้น้ำตามปกติให้น้ำถ้าเกิดฝนไม่ตกก็ให้ไปเลยทุกเช้านะครับ ในส่วนภาคอีสาน ถ้าเกิดฝนตกก็เว้นไว้ก่อนนะครับ ทีนี้พอใบเขาเริ่มแก่ตัวเนาะ พอใบเขาเริ่มแก่ตัวเสร็จแล้ว นี่ ตัวนี้เป็นยอดที่สองณปัจจุบันเลยนะครับนี่คือยอดที่สองแหละ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือยอดที่สองแล้วนะครับ ผมเพิ่งใส่ปุ๋ยเคมีไปนะครับ ปุ๋ยเคมีไปเมื่อประมาณสัก สามสี่ วันก่อน เป็นปุ๋ยสูตรเสมอ หลายท่านก็สงสัยอีกเอาปุ๋ยเคมีมันใส่ทุเรียนเล็กไม่ได้นี่ ใส่ได้นะครับใส่ได้เคมีอินทรีย์เคมีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกใส่ได้หมดนะครับใส่ได้หมดเลยเพียงแต่เรื่องปริมาณในการใส่นะครับ สังเกตดูนะครับ ยอดผมไม่มี เพลี้ยนะครับไม่มี เชื้อรา เห็นไหมมีแต่ใบ ใบเก่าพวกนี้ที่มันเหลืองๆพวกนี้ ก็มันผ่านการโดนแดดมาแล้วก็มันอายุเยอะแล้วนะครับ มันก็พร้อมที่จะทิ้งใบไปแล้วแหละ ผมก็เดินปุ๋ยสูตรเสมอเข้าไปนะครับของยาล่านะครับสิบหกเสมอของยาล่า ใส่ต้นหนึ่งก็ประมาณถ้าเกิด ถ้าเกิดจะพูดง่ายๆคือประมาณหนึ่งฝา เอ็ม ร้อยเรา นะครับใส่ก็ หยิบมือเราเล็กๆโรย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 ใส่นะครับ พอนะครับ เท่านั้นเลยไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นี่พอใบชุดเนี้ย มันเริ่มกลางเป็นเพสลาด เราก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอินทรีย์อัดเม็ดขี้ไก่อัดเม็ดก็ได้นะครับ เนี่ยครับเราก็ทำวนเวียนกันอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รับรองทุเรียนเรามีความสมบูรณ์แน่นอนนะครับ ลักษณะของยอดใช่ไหมมีความอวบนะครับเพราะว่า ผมได้ใส่ปุ๋ย เคมีเสริมให้เขาถ้าเกิดเราไม่ใส่ปุ๋ยให้เขานะครับนะตอนที่เขาเดินยอดแบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่เติมปุ๋ยทางดินให้เขาเนี่ย บางทีอาหารมันไม่พอเนาะเรื่องของทุเรียนเนี่ยมันจะดึงสารอาหารจากใบเก่านะครับดึงสารอาหารจากใบเก่าเนี่ยกลับขึ้นมาเลี้ยงไอ้ยอดอ่อนที่มันแตกยอดมาใหม่ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเติมอาหารทางดินให้เขาเพื่อได้ทั้งยอดใหม่ แล้วก็เก็บใบเดิมไว้ด้วยนะครับ ใบเดิมเนี่ยถึงจะแก่ก็จริงนะครับ แต่เขามีความแข็งแรงนะมีความแข็งแรง ตัวเนี้ย สังเคราะห์แสงได้ดีเยี่ยมนะครับคายน้ำได้ดีด้วย เป็นตัวที่จะช่วยเลี้ยงน้องได้อย่างดีนะครับพยายามเก็บใบเก่าไว้ให้ กอดให้แน่นนะฮะอย่าให้มัน ผิดพลาดนะครับอย่าให้มันโดนเชื้อราทำลายอย่าให้มันโดน แดดเผาจนเกินไปนะครับ สังเกตดูลำต้นนะครับลำต้นนี้มีการถ้าเกิด มองดีๆนะ มีการแตกแตกขยายนะครับ แตกลายขยายออกเรียบร้อยนะครับ เป็นผลดีนะครับไม่ได้เป็นผลเสียนะต้นทุเรียนของเราที่มันแตกอย่างเงี้ยนะครับ คือมันบันบ่งบอกว่ามันขยายเซลล์ลำต้นมันเนี่ยขยายนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผม ทิ้งคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับเดี๋ยวผมมีเทคนิคแล้วก็สาระดีๆมาแบ่งปันกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านไหนที่ติดตามมา ทุเรียนแปลงใหญ่อยู่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็วุ่นๆกับทุเรียนแปลงใหญ่นะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปบ่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม